ายดียำแรงบึงบรรยากาศมาตึกป่ามั้งเนาะมันชิได้วะตึกโดนได้เนี่ยโย โอ้เห oh, ็นต่ปลาชิอเอาผู้หนึ <ation> <terror> oh, hey, no way, ่งควางก่อนรัดกันเอ๊บกุนปลาดองโอ้แฮ่น่อยเลยนี่เห็นองบ่หม ก็เผาอะเอาเฮบเพิ่มเพิ่มเพิ่เพิ่เก้ามีป่าพกิเชตเนาะอยู่ในปักป่าพกิเชตนี่ม่มีหยาเลยชิจูใช่บ้นที่แถวกลางนี่เอามเลยนี่ว้างไว้เลยแถวกลางนี่

อะไรคือมีเหตาปยะไอันี่กรปอยอ้ดูอมาดิเชโอ้บุรุษจเขอาปากเลยเต็มเลยนัได้ปะรอใหญ่เนาะโอ้ยไปเจไปเจเอาเลยเฮ้ยไปเช้โอ้หลุดมือไปครับ เด็กโตัวดีกว่าโอ๊ไปจับตัวนด้นยังไงดอย่ามันปล่อยมันไปน้ำจัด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 คว่างคว่างควางเนื้อไปับกระจำพังดีเด็กโตตัวนี้เอ้าเอาหปตัวนี้เ่าปลาเนี่ยนะ กระมันปล่อยนสองตัว hmm. หันปลาอย่างตัวนมันหนึ่งบ่อว่มัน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 วนแล้ปล่อยไปปล่อยก็ไม่ได้น้ยนะปลากลายขนาดปลากรลา หาสิไปทงฟีนอ๋อถูกทั้มันหม้อเนาะอ๋อตัวร้ายรบอ่ะอ๋อถูกขมันตัวหนึ่งขอดมาแค่แน่ไตัวหนึ่งหน่อยพอยปอคอยรอดสปะขมันนะมันยังม่ใหญ่เออ cái thứ ba con mận của bà này, lại nó, ba con mận nọ, nọ. nọ. ngăm liền nó, ôi, ba này nhảy tôi đi mất gì chào đăng, đấy, nhảy ตัวแล้วลเอออีกบนแหลขาดเนาะอีกเดือนนึงนี่ก็ยกผมพอเกาอีกใช่ด้วตัวล่ะจะโตเลยพ็อนมานี่ง4 5อยู่างนี่5 5 5ที่เก้านี่บรรยากาศ Hấp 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 Ừ Phùn đòn chung trăm chung trăm này Thực là bọn tôi đã mất hợp à Phùn Phết phùn thực à Phùn Ôi Lớp vừa là bọn này นปลาาขมนยังบมใหญ่เน no. oui, ้อจะก่าเห็นปลาขมนใหญ่กว่ามั้งเป็นกใหญ่เต็มเลยเจ้านี่พูดีปิ้งนะใหญ่ละปกติห้าโครโล่อ๋ปล่อยนะตัดิ๊ดำในกิตเขันปล่อยตัวปีใช่ไหมเธอจิ๊ตัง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  ลืมชงกมื้อไว้แล้วมีตามไปให้ชงกูไว้ยังบ่ได้ยังไงบ่ได้เสี่ยวกินเสี่ยวกูเลือกแล้วขวงแหประมาณนี้ก็สิประมาณนี้มันบ่ มนัมนมนันมันเค่ได้กินปิ้งปิ้งอย่างเดียวอย่างแกมเหล่าแกมแกมมันอร่อยวะสิประมาณนี้ครับมาตึกปลาวันนี้เนาะพอได้กิน